อ่ะ ค่อยๆ จับ เดี๋ยวจะหก ค่อยๆ อย่าบีบ โอ้ นั่นๆๆ หกแล้ว หกแล้ว แกไม่ต้องจับ ฉันจะจับให้ อ่ะ เออ เอาดูด เดี๋ยวจะเช็ดให้ เอาดูด ดูด ดูด ดูดยุบแล้วจั่งค่อยจับ เออ ถ้าจับตอนนี้มันโลน เออ เอาพอ ทีนี้เอาจับเลย จับเลย ไม่หกแล้วทีนี้จับดีๆ เออ อร่อยใหญ่เลย เอากินค่ะ เออ น่ะ อันนี้นะ เออ ขนมอีเมียมันเป็นไอ้ช็อกโกแลตไง
เออ มันก็เป็นยืดๆ
เออ
ขนมอะไรก็ไม่รู้ มันสอดใส่อะไร มันเหนียวๆ อ่ะ เนาะ มันก็อยากกิน มันก็กิน แล้วก็แค่ดึง
ทีนี้ก็พอแล้ว วันนี้กินแค่นี้ก็พอ เออ เฉลี่ยแล้วนมน้อยสี่กล่อง นมใหญ่สอง ขนมสอง พอแล้ว ทีนี้ก็ขอกินข้าวเย็นทีเดียว เนาะ เออ
มันเกือบเหมือนช็อกโกแลต แต่ว่าเวลาข้างในมันเป็นยืดๆ ไง มันเหนียวๆ
อันนี้ผ้าเช็ด ผ้าเช็ด เช็ดค่ะ เออ เช็ดค่ะ เออ เออ